การที่ว่าค่าเงินบาทแข็งเนี่ยเป็นทั้งภูมิภาคนะครับไม่ใช่เกิดเฉพาะค่าเงินบาทอย่างเดียวมันคงมีการเปลี่ยนแปลงเรียกว่าเป็น structural change การเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างของค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ คนลงทุนในสินทรัพย์ สหรัฐเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นก็มีการกระจายออกมาไปยังภูมิภาคอื่นๆนะครับแน่นอน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ลงทุนใน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยถือว่าช้างในอ่างใหญ่พอช้างลงในอ่างเล็กนะครับอย่างค่าเงินบาทหรือประเทศอื่นๆเนี่ยนะครับก็จะทำให้ตัวค่าเงินประเทศเหล่านั้นแข็งขึ้นด้วยนะครับฉะนั้นมันมีเรื่องของโฟลว์มาด้วยนักลงทุนไทยที่ลงทุนในตลาดสหรัฐแล้วขายตลาดสหรัฐแล้วนำเข้ามาเนี่ยนะครับประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านนะครับแล้วก็ตัวขายตลาดเวียดนามแล้วนำเข้ามาเนี่ยประมาณ แปดพันแปดร้อย ล้านนะครับยังไม่รวมตลาดจีนนะครับที่ขายนะครับแล้วนำเข้ามาอีกประมาณ สามพัน ล้านนะครับ
วันนี้เชิญอาจารย์ช่วยวิเคราะห์ประเด็นเรื่องของเงินบาทแข็งค่านะคะ จากการศึกษาฟอนโฟอย่างลึกซึ้งนะคะอาจารย์คะ เงินบาทที่แข็งค่าในรอบนี้ที่ถูกมองว่าแข็งค่ามากกว่าประเทศเพื่อนบ้าน แข็งค่าอันดับสองของเอเชีย แล้วก็เป็นการแข็งค่าที่สุดในรอบ สี่ ปีนะคะ มันมาจากสาเหตุอะไรคะอาจารย์
ครับขอบคุณนะครับทางคุณกีต้านะครับแล้วทาง TraderKP นะครับที่ชวนมาพูดคุยนะครับ ถ้าดูจาก performance ของค่าเงินบาทเนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นปีต้นมาเนี่ยขออนุญาตดูสไลด์ที่หนึ่งนิดนึงนะครับที่ว่าทำไมว่าเราแข็งค่าขึ้นเรียกว่าอันดับสองนะครับของเอเชียนะครับผมใช้คำว่าเอเชียนะครับก็คืออันดับหนึ่งเนี่ยแน่แน่นอนก็คือไต้หวัน อันดับสองคือไทยบาทนะครับแข็งขึ้น เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันดับที่น่าสนใจเนี่ยคืออันดับห้านะครับมาเลเซียริงกิตนะครับมาเลเซียริงกิตเนี่ยเขา peg ค่าดอลลาร์ค่าริงกิตเขานะครับเขา peg ค่าริงกิตเขาเนี่ยนะครับค่าเงินริงกิตของเขาเนี่ยก็ยังแข็งขึ้นอยู่ระดับ หกจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ เลยแสดงว่าการที่ว่าค่าเงินบาทแข็งเนี่ยเป็นทั้งภูมิภาคนะครับไม่ใช่เกิดเฉพาะค่าเงินบาทอย่างเดียวอ่านะครับฉะนั้นเนี่ยมันคงมีการเปลี่ยนแปลงเรียกว่าเป็น structural change นะครับการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างของค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะครับจะสังเกตนะครับว่าทำไมปีนี้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนนะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็คือต้องมาดูเรื่องรากฐานเศรษฐกิจของอเมริกาจริงๆนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยนะครับในสไลด์สองเนี่ยเราเห็นเลยนะครับว่าตัว เศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะไม่ดีนะครับก็คือดูจากการจ้างงานต่างๆเนี่ยนะครับเรียกว่า เดือนมิถุนายนออกมาเนี่ยคือติดลบเลยนะครับอันนี้เป็นตัวเลขที่เรียกว่า revise นะครับ revise ไปหมายถึงว่าแก้ไขไปแก้ไขมาจนกระทั่งติดลบนะครับจนกระทั่งมีความสงสัยในเรื่องข้อมูลเบื้องต้นนะครับของทางสหรัฐที่ออกมานะครับว่าไอ้ข้อมูลเบื้องต้นออกมานี่จริงไม่จริงอะไรบ้างและสุดท้ายมีการแก้ไขไปมานะครับฉะนั้นต่างๆเหล่านี้สังเกตนะครับว่าเทรนด์ของการจ้างงานของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันลดลงนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าดูนะเนี่ยนะครับว่า อย่างที่สไลด์หนึ่งเราเห็นนะครับว่าค่าเงินบาทแข็งขึ้นเนี่ยนะครับมันสอดคล้องกับภูมิภาคนะครับแต่ว่ามันมีปัจจัยอื่นๆอีกด้วยนะครับก็คือว่า การที่ว่า ภูมิภาคแข็งขนาดนี้เนี่ยค่าเงินแข็งขนาดนี้เนี่ยแน่นอนมันเกิดจากการที่ว่า สหรัฐเองเนี่ยค่าเงินของเขาเนี่ยอ่อนเป็นเขาเรียกว่าเชิงโครงสร้างนะครับการการที่อ่อนเชิงโครงสร้างเนี่ยเป็นเพราะเรื่องเศรษฐกิจเขาเองนะครับอันที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของ flow นะครับ แน่นอนนะครับก็เรื่องของ flow เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าในประมาณสัก สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยสินทรัพย์ที่ลงทุนได้เนี่ยนะครับ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของโลกเนี่ยไปอยู่ที่ ยู เอส ดอลลาร์นะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีการกระจายออกมานะครับว่าในเรื่องเศรษฐกิจอเมริกาเริ่มเรื่องการจ้างงานไม่ดีแล้วนะครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ยคนลงทุนใน สินทรัพย์ สหรัฐเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นก็มีการกระจายออกมาไปยังภูมิภาคอื่นๆนะครับแน่นอน แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ลงทุนใน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยถือว่าช้างในอ่างใหญ่พอช้างลงในอ่างเล็กนะครับอย่างค่าเงินบาทหรือประเทศอื่นๆเนี่ยนะครับก็จะทำให้ตัวค่าเงินประเทศเหล่านั้นแข็งขึ้นด้วยนะครับฉะนั้นมันมีเรื่องของ flow มาด้วยนะครับอันที่สามเนี่ยนะครับที่น่าสนใจก็คือว่ามันมีความสัมพันธ์นะครับระหว่างค่าเงินบาทนะครับกับราคาทองคำนะครับเดี๋ยวผมเรียนให้ทราบนะครับว่าความสัมพันธ์นี้อยู่ประมาณ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ในสไลด์ที่ นะครับ นะครับขออนุญาตดูนิดนึงนะครับสไลด์ที่สิบนะครับนะครับสไลด์ที่สิบนะครับก็คือ ศูนย์จุดแปด เอ่อ ศูนย์ เอ่อประมาณ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับก็คือว่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวค่าเงินบาทกับทองคำนะครับเมื่อไรก็ตามเนี่ยเอ่อทองคำเอ่อ ราคาเพิ่มขึ้นนะครับค่าเงินบาทก็แข็งขึ้นด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์นี้ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะนะครับนี่เรียกว่าเป็น year to date นะครับตั้งแต่ต้นปีต้นมาส่วนหนึ่งก็คือทองคำเป็น reserve เรานะครับส่วนหนึ่งก็คือมีการเก็งกำไรทองคำนะครับนำเข้าส่งออกต่างๆเนี่ยก็คือทำให้ตัวตัว demand ค่าเงินบาทเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับตัวตัว ทองคำนะกับค่าเงินบาทนะครับฉะนั้นเนี่ยจะมี สามสี่ ปัจจัยนะครับอีกปัจจัยหนึ่งที่เราเริ่มคิดไปนะครับก็คือเรื่องของตัวการที่ว่า นักลงทุนไทยที่ลงทุนต่างประเทศนะครับ นักลงทุนไทยที่ลงทุนต่างประเทศเนี่ยมีการนำเงินเข้ามาด้วยนะครับในสไลด์สิบเจ็ดเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่า นักลงทุนไทยเนี่ยที่ลงทุนในตลาดสหรัฐนะครับแล้วขายตลาดสหรัฐแล้วเอานำกลับเข้ามาเนี่ยนะครับ สไลด์สิบสองครับโทษทีครับสไลด์สิบสอง นะครับ จะสังเกตนะครับว่าตัว นักลงทุนไทยที่ลงทุนในตลาดสหรัฐแล้วขายตลาดสหรัฐแล้วนำเข้ามาเนี่ยนะครับ year to date เนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นปีต้นมาเนี่ยนะครับนำขายตลาดสหรัฐแล้วนำเข้ามาประมาณหนึ่ง หนึ่งหมื่นสองพันล้านนะครับแล้วก็ตัวขายตลาดเวียดนามแล้วนำเข้ามาเนี่ยประมาณ แปดพันแปดร้อย ล้านนะครับยังไม่รวมตลาดจีนนะครับที่ขายนะครับแล้วนำเข้ามาอีกประมาณ สามพัน ล้านนะครับฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยเงินคนเงินนักลงทุนไทยที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยนะครับที่นำเข้ามาเนี่ยประมาณ สองหมื่นสามพัน ล้านนะครับต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็เป็นทำให้ดีมานด์ของเงินบาทเพิ่มขึ้นนะครับสิ่งที่น่าสนใจต่อนะครับเรื่องของ เอฟ ซี ดี Account นะครับนะครับ เอฟ ซี ดี Account เนี่ยนะครับก็คือในสไลด์สิบสามเนี่ยนะครับสไลด์สิบสามเนี่ยเป็นเงินที่เรียกว่าของคนไทยที่ลงทุนในตลาดพันธบัตรสหรัฐนะครับที่เรียกว่าเป็น เอฟ ซี ดี นะครับ Foreign Certificate Deposit นะครับปัจจุบันเนี่ยที่ออกไปเนี่ยประมาณเกือบเกือบ แปดแสน เก้าแสน ล้านนะครับการที่ว่ากรมสรรพากรเนี่ยนะครับมี window ให้นำเงินกลับเข้ามาโดยไม่เสียภาษีเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้ค่าเงินบาทแข็งขึ้นนะครับแต่คงไม่เข้ามาเก้าแสนล้านนะครับที่ผมคำนวณเนี่ยจะมีประมาณสัก
ค่ะ
สามหมื่นหกหมื่น ล้านนั่นเองนะครับเพราะว่าทำไมครับเพราะว่า การที่ว่า ประมาณ เก้าแสนล้านตรงนี้เนี่ยนะครับ เก้าแสนล้านบาทเนี่ยนะครับ ประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นของนิติบุคคลนะครับ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของบุคคลธรรมดา ผมคิดว่าการที่ว่า กรมสรรพากรเนี่ยมี เรียกว่า window ในการนำเงินเข้าโดยไม่เสียภาษีเนี่ยนะครับจะทำให้บุคคลธรรมดาเนี่ยมีแรงจูงใจนะครับในการนำเงินเข้ามานะครับแต่ว่ายิ่งค่าเงินบาทแข็งแบบนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ตัว เฟดเนี่ยมีโอกาสลดดอกเบี้ยเนี่ยถึงลงไปเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจึงทำให้เรียกว่าไม่คุ้มนะครับกับการที่ว่าค่าเงินบาทแข็งขึ้นนะครับแล้วได้ดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยนะครับฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือว่า บังเอิญโฟลว์ที่ยังไม่เข้ามานะครับที่ออกไป เก้าแสนล้านแต่ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยมีโอกาสกลับเข้ามาประมาณ สามหมื่นหกหมื่น ล้านนะครับ อ่านะครับก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้ตัวค่าเงินบาทแข็งขึ้นนะครับอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ค่าเงินบาทแข็งขึ้นเนี่ยนะครับก็คือการแทรกแซงของแบงก์ชาติที่น้อยลงด้วยนะครับ ผมขออนุญาตดูสไลด์ที่ นะครับสไลด์ที่เก้าเนี่ยนะครับนะครับโอ้ทีมงานเตรียมสไลด์ได้ดีมากเลยนะครับนะครับก็คืออย่างนี้ก็ว่า เอ่อเมื่อสามปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเอ่อเอ่อธนาคารประเทศไทยเนี่ยนะครับแล้วว่า ซื้อดอลลาร์ขายบาทเนี่ย นะครับก็คืออยู่ประมาณ สามหมื่นสามพัน ล้านอันนี้ผ่านตลาด forward นะครับปัจจุบันเนี่ยการแทรกแซงลดลงนะครับจาก สามหมื่นสามพัน หรือ สองหมื่นสองพัน นะครับก็คือเรียกว่าการแทรกแซงผ่านตลาด forward ลดลงนะครับเอ่อผมคิดว่านะครับถ้าดูจากภาพนี้แสดงว่าแบงก์ชาติเนี่ยมีโอกาสที่จะ มีช่องว่างในการแทรกแซงเพิ่มขึ้นนะครับแต่ผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่าการแทรกแซงเนี่ยมีผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะนะครับโดยยิ่งผ่านตลาด forward นะครับเพราะว่าถ้าเกิดขาย แบงก์ชาติแทรกแซงโดยการเรียกว่าซื้อดอลลาร์ขายบาทเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือใครเป็นคนรับ เงินบาทตรงนี้นะครับแน่นอนก็คือธนาคารพาณิชย์พอธนาคารพาณิชย์รับนะครับรับเงินบาทมานะครับก็ทำให้สภาพคล่องเพิ่มขึ้นนะครับก็จะทำให้ bond yield ลดลงนะครับก็จะทำให้ตัว นิม นะครับ Net Interest Margin ของธนาคารพาณิชย์ลดลงไปด้วยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็จะทำให้ตัวตลาด swap ค่าค่าเงิน swap ต่างๆเนี่ยที่ ผู้นำเข้าส่งออกต้องมาใช้เนี่ยนะครับก็จะไม่มีกลไกที่ผิด ผิดเพี้ยนไปนะครับรวมทั้งเป็นการส่งสัญญาณที่ผิดด้วยนะครับว่าการที่ว่า ดอกเบี้ยลดลงเนี่ยมันเกิดไม่ได้เกิดจากการที่ว่าแบงก์ชาติต้องการลดดอกเบี้ยแต่เกิดจากการแทรกแซงค่าเงินบาทนะครับจะสังเกตนะครับว่าการแทรกแซงผ่านตลาด forward เนี่ยมันมี side effect ค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นพอปัจจัยต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับไม่ว่าค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ที่มันเรียกว่าอ่อนอ่อนเชิงโครงสร้างนะครับเรียกว่าเป็น structural decline นะครับหรือความต้องการ diversify ออกจากค่าเงิน ยู เอส นะครับหรือรวมทั้งการแทรกแซง การแทรกแซงเนี่ยเรียกว่าซื้อเงินดอลลาร์ขายเงินบาทเนี่ยนะครับผ่านตลาด forward ของแบงก์ชาติลดลงต่างๆเนี่ยนะครับรวมทั้งเงินคนไทยที่เคยลงทุนต่างประเทศแล้วนำกลับเข้ามาเนี่ยนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ สี่ห้า ปัจจัยต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับนำไปสู่เรื่องการที่ค่าเงินบาทแข็งด้วยครับ อันนี้ยังไม่รวมกันถึงที่ว่าฝรั่งซื้อตลาดพันธบัตรไทยนะครับปีนี้เกือบ แปดหมื่น ล้านนะ แปดหมื่นเก้าหมื่น ล้านนะครับฉะนั้นนี่ก็คือ สี่ห้า ปัจจัยเหล่านี้เนี่ยนะครับทำให้ค่าเงินบาทแข็งขึ้นครับ
แล้วส่วนที่อีกหนึ่งสมมติฐานค่ะอาจารย์คะมีการ วิเคราะห์บอกว่าเงินบาทไทยอาจจะอยู่ในฐานะที่เป็นสกุลปลอดภัยหรือเปล่า เราเป็น safe haven นะคะ เนื่องจากว่าทุนสำรองเราแข็งแกร่งนะคะ มีทองคำอยู่เยอะด้วยนะคะ มูลค่าของทองคำช่วงนี้ก็ดี เรายังเกินดุลบัญชีเดินสะพัดอยู่นะคะ ทำให้นักลงทุนต่างชาติเข้ามาถือสกุลเงินของบ้านเราค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับขออนุญาตดูสไลด์สิบสี่นิดนึงนะครับสไลด์สิบสี่เนี่ยสมมติฐานนี้มาจากนี้ครับว่าตัว forex reserve เนี่ยนะครับเงินทุนสำรอง เมื่อเปรียบเทียบ จี ดี พี ของเราเนี่ยนะครับอยู่ประมาณเกือบสี่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงินทุนสำรองนะครับต่อ จี ดี พี สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่เรียกว่าติดใน top สิบห้า ของโลกนะครับเรียกว่าเป็นเอ่อเรียกว่า reserve ที่เยอะนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยด้วย
ค่ะ
liquidity นะครับด้วยสภาพคล่องต่างๆเนี่ยนะครับ เอ่อของเงินบาทนี่มันไม่ไม่ไม่มากพอนะครับที่เราเรียกว่าเป็นเรียกว่าเป็นเงินสกุล safe haven ได้นะครับฉะนั้นผมเลยคิดว่าสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยถ้าดูจากสมมติฐานนะครับก็คือแน่นอนเอ่อ forex reserve ของเราแข็งแรงนะครับแต่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ pool ของเราไม่ใหญ่พอนะครับผมเชื่อว่าการที่ว่าค่าเงินบาทแข็งเนี่ยเกิดจากการที่ว่านักลงทุนต้องการ diversify ออกจาก ยู เอส ดอลลาร์นะครับเข้าสินทรัพย์อื่นทั่วโลกนะครับทั้ง emerging market นะครับแล้วผมคิดว่าแนวโน้มหรือเทรนด์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยยังคงต่อเนื่องครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีอีกสมมติฐานหนึ่งนะคะ ก็คือเอ่อเราจะเป็นสกุลที่เหมือนเป็นสกุล funding หรือเปล่านะคะ มันเคยมีกรณีเรื่องของการ carry trade นะคะ ซึ่งเราเคยเห็นการเกิดขึ้นกับญี่ปุ่นนะคะบาท carry trade เนี่ยรอบนี้มีความเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์คะ
เอ่อผมคิดว่าถ้าจะ carry trade เกิดขึ้นเนี่ยน่าเห็นการ arbitrage นะครับในตลาดทองคำ นะครับ
ค่ะ
อ่านะครับผมเชื่อว่าคนต้องการที่ไป enjoy นะครับราคาทองคำในสกุล ยู เอส ดอลลาร์ที่เพิ่มขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราคงไม่ใช่เป็น carry trade นะครับเพราะว่า ตัวเลข เอ็ม สอง ต่างๆเหล่านี้เราไม่ยังไม่ยังไม่เรายังไม่สามารถปั๊มเงินได้นะครับเราไม่สามารถทำ คิว อี ได้นะครับฉะนั้นโอกาสที่ทำเป็น carry trade เนี่ยคงไม่ง่ายนักนะครับ ครับผม
ดังนั้นดูปัจจัยหลักนะคะที่อาจารย์วิศิษฐ์พยายามเน้นย้ำรอบนี้คือเรื่องของการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์ซึ่งเป็นการอ่อนค่าเชิงโครงสร้าง structural decline นะคะจุดนี้น่าสนใจมากๆนะคะมันแปลว่าดอลลาร์จะอ่อนไปอีกนานเท่านานไม่กลับมาแข็งค่าแบบนั้นแล้วหรือเปล่าคะอาจารย์คะมันหมายถึงอะไรคะ
อ่านะครับคือ ตามไปก็ตามเนี่ยตัวเลขเรียกว่าการจ้างงานของสหรัฐเนี่ยไม่ดีขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้เรียกว่า ตัวค่าเงินดอลลาร์คงอ่อนค่านะครับฉะนั้นเนี่ยรวมทั้งเรื่องของการที่ว่า คนนักลงทุนทั่วโลกมีคำถามนะครับว่าตัวเฟดเองเนี่ยมีความเป็นอิสระขนาดไหนนะครับสังเกตนะครับว่าตั้งแต่ที่ว่าทางโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไปแทรกแซงเฟดนะครับช่วงนั้นเนี่ยคนเริ่มที่จะ เริ่มมีความสงสัยในความเป็นสกุลเงินของ ยู เอส ดอลลาร์ครับฉะนั้นนี่มันมีเรื่องความสงสัยต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าคนก็อาจจะลดการถือครอง ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เรื่องของ geopolitics นะครับ สังเกตนิดนึงนะครับว่า ตัวธนาคารกลางของแต่ละประเทศเนี่ย เริ่มขายพันธบัตรสหรัฐแล้ว นะครับสังเกตการถือพันธบัตรสหรัฐเนี่ยนะครับไม่ว่าของจีนนะครับของธนาคาร ชาติญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มถือของลดลงนะครับแล้วบาง ธนาคารเนี่ยไปถือทองคำนะครับบางธนาคารกลางเนี่ยถือทองคำนะครับจะสังเกตนะครับว่า ทองคำขึ้นรอบนี้เนี่ยขึ้นแบบแข็งแรงมากนะครับขึ้นแล้วหยุดขึ้นแล้วหยุดขึ้นแล้วหยุดนะครับฉะนั้นเนี่ยผมบอกว่าคนที่ซื้อไปเนี่ยไม่ขายออกมานะครับฉะนั้นเนี่ยการถือเรียกว่าเป็นทองคำเป็น reserve เนี่ยเริ่มมีมากขึ้นนะครับ ในธนาคารกลางของแต่ละประเทศครับ
ค่ะ แล้วที่ว่าเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างเนี่ย โครงสร้างอะไรที่อ่อนแอลงจนกระทั่งทำให้ดอลลาร์อ่อน แล้วก็อยู่ในโทนที่มีความเสี่ยงจะอ่อนต่อไปค่ะอาจารย์
ครับอันอันที่หนึ่งเนี่ยแน่นอนนะครับ การที่ว่าจะ พูดว่ามีการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างเนี่ยนะครับ ตัวเลขที่ผมดูเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าตัว อาร์ อี อี อาร์ นะครับ อาร์ อี อาร์ เนี่ยเขาเรียกว่า Real Effective Exchange Rate นะครับ เอ่อนะครับตัว อาร์ อี อาร์ เนี่ยบังเอิญของสหรัฐเนี่ยผมไม่ได้เอามานะครับแต่ว่าตอนนี้เขาเริ่มแข่งขันไม่ได้แล้ว นะครับฉะนั้นเนี่ยบ่งบอกว่าอเมริกาค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยเริ่มแข่งขันไม่ได้นะครับตัวเลข อาร์ อี อาร์ เนี่ยเห็นชัดเลยนะครับตั้งแต่ตอนที่เราคุยคลิปเขาที่แล้วนะครับว่าตัวเลข อาร์ อี อาร์ เนี่ยนะครับของสหรัฐเนี่ยอยู่ในโซนสูงเกือบเรียกว่าเกือบ สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะครับฉะนั้นเนี่ยพอภาพนั้นออกมาปุ๊บนักลงทุนถึงเรียกว่าขอ short ยู เอส ดอลลาร์ก่อนนะครับอ่านะครับ ท่านผู้ฟังสามารถกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับว่าตัว อาร์ อี อาร์ ของสหรัฐเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงมากๆนะครับนั่นคือเหตุผลทำไมผมใช้คำว่าการอ่อนค่าเชิงโครงสร้างเลยนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับว่าตัว อาร์ อี อาร์ เนี่ยนะครับ ย่อมาจากคำว่า Real Effective Exchange Rate นะครับก็อัตราแลกเปลี่ยนเมื่อเปรียบเทียบเงินเฟ้อเมื่อเปรียบเทียบประเทศคู่ค้านะครับ ของอเมริกาเนี่ยตอนเมื่อมาต้นปีเริ่มแข่งขันไม่ได้แล้วนะครับตอนนั้นเราก็ส่งสัญญาณออกมาแล้วนะครับว่าค่าเงิน ยู เอส เนี่ยต้องอ่อนนะครับ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ